นิดเดียวนี่เป็นเรื่องได้ขยับไปขยับมาผม
ครับเอาซ้าย
ดูแล้วธนูครับ ยกแรกธนูเพชร ไปนี่นะครับซ้ายโอ้
เอาละครับอยู่ในช่วงปลายยกที่หนึ่ง
ไปไปช้านี่นะครับเจอนะครับการตกไม่ได้นะครับ
ธนูเพชรอุ้ยเตะขวามาครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้
วันนี้ดูว่าคมปฏักชกแบบรัดกุมครับเลาะเล็มไปเรื่อยนี่ครับคมปฏัก คมอืม
ยังเข้าไม่ถึงคมปฏักนะครับมีลูกถีบคอยทำร้ายแก
แข้งซ้าย เดินขยับเข้าไปครับแต่ก็อย่างดีครับแข้งซ้ายครับ
ธนูเพชรอ้าวเตะขวาคมปฏักสับขาสุดครับคมปฏักธนูเพชรพยายามต่อยมาแล้วเตะขวาเข้าไป
คมปฏักนี่นิ่งด้วยนะครับใจหรือเปล่านะครับค่อยๆขยับเข้าไป
ธนูเพชร หมัดซ้ายเตะซ้ายเจอแข้งขวาของคม
ครับ
เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับนี่เพชร ครับแต่ธนูเพชรพยายามมาใส่จังหวะเหลี่ยมมีเทมีลูกตัดล่างครับแข้งขวาของ
นี่ครับคมปฏักใช้หลักเหลี่ยมโอ้ยธนูเพชรแทงซ้ายเตะซ้ายเข้าไปไปด้วยครับเดินจี้เป็นเงาปีศาจเอาต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วเตะขวาคมปฏักพยายามดันเอานะครับคมปฏักดันทิ้ง
นี่ครับอ้าว แข้งขวาแข้งขวาเตะเข้าไปคมปฏักจับได้
อาชีพครับ เอาละครับซ้ายมาธนูเพชรเดินหน้าลุย ไปยอกครับกระแทกยับซ้ายเสียบเข้าขวาธนูเพชรเตะขวาเกียร์โลลูกนี้
โดนแข้งมาพยายามโยนเข่าคืนนะครับคมปฏักครับ ธนูเพชรเตะซ้ายคมปฏักเตะมาธนูเพชรสับเลยครับสับเลยครับสับแล้วก็หักเนี่ยครับโอ้
หรือเปล่านะครับถ้าเดินช้าก็จะโดนโดนแบบนี้นะครับนี่แหละครับ
ธนูเพชรเอาวางแข้งซ้ายธนูเพชรคืนแข้ง
ก็พยายามขยับเข้าหาแล้วครับ คู่เอกคู่ที่ห้าของเราครับ
หาคมปฏักนี้เอาแล้วครับหาครับ จับในมาหักไป ยังเอาครับยังได้ครับคมปฏัก
แข้ง แข้งซ้ายมาพยายามเตะตัดล่างโยนกระโจนเข้าไปเลยครับกระโจนเข้าหาของธนูเพชร
เอาละครับต้องใช้ความใหญ่โอ้ยโอ้ยโดนดักแทงเข้าไป
นี่นะครับทำการบ้านมาแบบนี้ครับคมปฏักเอาละครับไม่ชัวร์ไม่ออกเตะซ้ายมาโอ้เสียบซ้ายคืนครับธนูเพชรเดินต่อครับธนูเพชร เตะซ้ายติดบังซ้ายมาโอ้ลูกนี้ซ้ายสูงโอ้
ยังเหลือนะครับเพียงยกที่สี่เท่านั้นอะไรก็ยังคมปฏักก็มีลูกออกแข้งแล้วก็ดักแข้งด้วยตัวยังเบียดกันอยู่นะครับนี่นะครับดูผมไปเลยครับแทงได้แล้วก็ถอยมาตั้งรับเอาแล้วนะครับลูกการคอ
เดินหน้าลุยอ้าวกวาดมาโอ้ลูกนี้กวาดไม่ได้ครับธนูเพชร คมปฏักก็เลาะเล็มไปเลยครับจับในมา
หรือว่าลูกใหญ่ลูกแข็งแรง แข้งซ้ายเตะคืนเอาซ้าย
หนึ่งล้านบาทครับพี่อาลีครับเอาละครับดูว่าจะเป็น
โอ้แต่ว่า มาเลยครับไฟนี้ดูนะครับ
ไม่บุมบามไม่เดินแรกแล้วครับหันมาคุมเกม
ตัดเวทีเดินเข้าหาครับ คมปฏัก
ค่ายดังมีตั้งมากมายแสงชัยลุมพินีศึกเพชรยินดี รวมถึงศึกวันทรงชัยและศึกเกียรติเพชร เพราะมันคอมวยไทยเพราะเราเป็นคนไทยเข้ามาเชียร์กันได้มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ายกให้เป็นที่หนึ่ง จอมหัวแสงมณีเมืองไทยตะวันฉายกุหลาบดำน้องโอ สามเอวันฉลองซุปเปอร์เล็กโยธินลุงนาราย เพชรมรกตแปลวพลาว เอาลุยเข้าไป